สุ่มไข่โปเกมอน หนึ่งร้อย ฟองแล้วมา battle กัน ในไข่ หนึ่งร้อย ฟอง ส่งตรงมาจากแฟนๆโปเกมอนทุกคน ซึ่งมีทุกตัวที่เป็นไปได้ ทั้งตัวที่สุดแสนจะเกลือ จนไปถึงโปเกมอนระดับตำนาน เอาละครับวันนี้ครับเราอยู่กับdangomeawครับ
เย้ สวัสดีครับ คุณ dango อีกเช่นเคย
<laughs> มาอยู่ผมสุ่มให้เลย หมายเลขแรกครับ ออกหมายเลข สามสิบ ครับ
<laughs> ยูนิคอร์น ออกมาเป็น เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> โอเค ก็ถือว่ายูนิคอร์นแหละ
ทำไมอ่ะ มันไม่ใช่ยูนิคอร์นเหรอ
มันไม่ใช่ตัวที่ผมคิดไว้
อ๋อ
<laughs> เอาจริงดิ โห ผมไม่เคย ไม่ค่อยได้เห็นท่านี้เท่าไหร่
ของผมออกหมายเลข ห้าสิบสี่ แอนนี่
ไททันวะ
เออ คิด คิดเหมือนกันว่าน่าจะเป็นไททัน
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ไททันอ่ะ มันดูเหมือนน่าจะเป็นคนฆ่าไททันด้วยซ้ำ อืม โอเค เดี๋ยวลองเล่นดู เอ๊ะ แล้วใส่มาไหมท่าสุดท้ายเนี่ย dangomeawครับ ออกหมายเลข เก้าสิบสาม ครับ
แคนนอนโบ ไฟฟ้าอะไรหรือเปล่า
อะไร เฮ้อ เฮ้อ อย่างเงี้ย <laughs> เมื่อกี้ก็เฮ้อ อันนี้ก็เฮ้อ <laughs> มันยังไง
ผมว่าคุณอึ้งอ่ะ
ผมก็จะเฮ้อเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ <laughs> โอ้โห ตัวเต็งอะ ตัวเต็งตัวเนี้ย
ของผมออกหมายเลข ยี่สิบสอง ครับ Masquerade หน้ากาก หน้ากาก ใครวะ ฮะ อ๋อ
โอกระปองเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอกระปองไม่อยู่เจนนี้ ไม่ใช่โอ้โห
<laughs>
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ มันสัมพันธ์กันอย่างนี้นี่เอง ต่อไปครับ หมายเลข ห้าสิบห้า ครับ
ชื่อตอร์ปิโดอะ
ใช่
<laughs> อุ้ย
<laughs>
โอ้โห โอเค ผมรู้แล้วว่าทำไมถึงชื่อตอร์ปิโด อู้ ใช้นี่ซะด้วย อืม ได้ได้ได้ ถ้ามันเหมือนใช้หมัดอะ แต่ตัวมันไม่มีหมัด งงวะ
ฮะ อะไรวะ <laughs> มีหมัดแต่มันไม่มีหมัด
<laughs>
อ่ะ ต่อไปของผมครับ ออกหมายเลข ห้าสิบแปด ครับ ซับเทพ ตัวอะไรซับเทพ
สับเทป
โอ้ เอาตัวนี้มาซับเหรอ โอ้โห ไม่ ไม่รู้ว่า อยาก อยากจะเปลี่ยนชื่อไหมว่าซับมันไม่เทพอ่ะ
อ้าว
<laughs> จริงๆมันดีแหละ แต่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าอ่ะ dangomeawครับ ออกหมายเลข เจ็ดสิบหก ครับ
<laughs> ไข่
ไม่ใช่ไก่ใช่ไหม
เค เอ ไอ อ้าว นั่นน่ะสิ ฮะ
ทำไมอ่ะ มันไม่ใช่แบบสัตว์มีปีกเหรอ
มันไม่ใช่สัตว์มีปีกอ่ะ โอ้ my god
ผมต้องกลัวไหมตัวนี้ ผมต้องกลัวป่ะ
โอ้โห ก็ต้อง ก็ต้องกลัวอยู่นะ สองตัวผมโหดแล้ว เออ
<laughs> ผมต้องกลัวไก่ <laughs> ต่อไปผมครับ ออกหมายเลข ยี่สิบสาม ครับ เหมียวน้อย
เหมียวน้อย
อุ้ย อันนี้ของผมตรงนะเนี่ย ไม่ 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 ไม่เหมือนไก่ที่แบบ มันไม่ใช่ไก่ ไอ้นี่คือเหมียวเลยอ่ะ อืม โอเค โอเค ต่อไปต้องเหมียวครับ ออกหมายเลข ห้า ครับ
น้องทัวจี๊ด
ตัวจี๊ด
อุ้ย โอ้โห อันนี้อดีตลูกรักผมเลย โอ้ ตัว ตัวจี๊ดจริง ตัวจี๊ดจริง
ผมผมครับ ออกหมายเลข แปดสิบสอง ครับ ฮานาก้าเหรอ อ๋อ โอเค โอ้โห
อืม
อันนี้น่าจะเท่ เดี๋ยวไว้โชว์ เดี๋ยวไว้โชว์ ต่อไปออกหมายเลข สามสิบหก ครับ
Obsidian เหรอ ต้องออกมาเป็นแบบหินหิน ออกมาเป็นเอ้ย
เป็นไง เป็นหินป่ะ
<laughs> มันก็ มันมันก็ใช่นะมันมันมีมันมีความ
มันก็ใช่
เอ้ย เอาเรื่องอยู่นะ น้อง Obsidian
อ้าว นี่ นี่ผมต้องระวังทุกตัวเลยใช่ป่ะ
โอ้โห ผมบอกเลยว่าของผมแบบอย่างตึงทุกตัว
ต่อไปของผมครับ ออกหมายเลข หกสิบ ครับ Lightning G ไฟฟ้าแน่นอน แต่ G นี่ไม่รู้อะไร โอ้โห
โอ้โห
โอ้ ไฟฟ้ามีเยอะแยะออกตัวนี้เหรอเนี่ย
<laughs> ปิกาจู
เออ
<laughs>
อ๋อ โอ้โห สายนี้ด้วย โอเค โอเค จะพยายาม ต่อไปครับ ออกหมายเลข สี่สิบ ครับ
น้องสกาย ท้องฟ้า น้องท้องฟ้า
น้องฟ้า
อุ้ย <laughs> เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ น้องเก่ง น้องเก่ง
ของผมครับ ออกหมายเลข สามสิบเอ็ด โฮชิคุโมะ
เหมือนมันมีอยู่ตัวเดียวอะ
ใช่ มันมีอยู่ตัวเดียว เฮ้ย เดี๋ยวนะ
<laughs>
ร่างไหนวะ ขอให้เป็นร่างท้ายนะ อ๋อ
เออ ร่างแรก
โอ้ ไม่โคตรสวยเชิดอ่ะ อ๋อ อ๋อ โอเค จะพยายาม
<laughs>
ต่อไปต้องมีครับ ออกหมายเลขสองครับ
น้อง five star
ไฟสตาร์ ห้าดาว ไก่ป่ะ ออกมาเป็นไก่ ใช่ป่ะ
<laughs> คุณโห
มันทำไมอ่ะ
ตี้ผมแม่งตึงมากตอนเนี้ย
เขาดูค่อนข้างชื่นชมกับทีมตัวเองมากๆ ผมไม่เคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อนอ่ะ
<laughs> อือหือเขาเป็นนักต่อยอีกแล้วนะ
ต่อยแบบมีมือไหม
ไม่ไม่มีมือ
<laughs> ไม่มีมืออีกแล้วเหรอ มันต่อยยังไงวะ ต่อไปของผมครับ ออกหมายเลข สิบสอง ครับ Punch Man
Punch Man
ต่อยเหรอ โอเคครับ มีหมัดจริงๆครับ หมัดหนักซะด้วย อ๋อ อ๋อ เออ ได้มั้ง <laughs> ไม่ ไม่เคยเห็นมันใส่ความสามารถนี้มาก่อน น้องเหมียวออกหมายเลข ยี่สิบเก้า ครับ
น้องลูบี้จางไฮ
พี่ช้าง
นานิกาสกิ
เดาง่ายมากเลยอะ
โปเมนโตโยริโบอานาตาอุ้ยใช่เลยเนี่ยแหละ <laughs> มีอยู่ตัวเดียว
<laughs>
โอ้ ใช้ได้นะ
ต่อไปของผมครับ เก้าสิบสอง ครับ Maelstrom ขออะไรแปลกๆหน่อยบ้าง <laughs> ท่าแปลกๆ
บ้าง
โอ้โห ไอ้แข็งแกร่ง เออ อันนี้ได้ ผมว่าน่าจะรับมือได้ ถ้าไม่เจอประเภทหนึ่งนะ โอ้โห อะ เปิดเองอะไรเองเลยเหรอ ต่อไปออกหมายเลขสิบครับ
Emergency อุ้ย <laughs> โอเค น้องสมก็เป็น Emergency มากอะ <laughs> อุ้ย โอ้โห
อืม
Emergency จริงๆ
ของผมครับ ออกหมายเลข เจ็ดสิบสาม เลนส์ ฮะ What เฮ้ย ได้เล่นได้ ผมว่าน้องน่าจะเป็นหนึ่งในตัวแบกที่ผมคิดว่าฝากฝังได้ ต่อไปครับ ออกหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ครับ
โอ บี โอ บี
โอ บี โอ บี
<laughs> อ๋อ ผมรู้แล้ว มันไม่ได้อ่านว่า โอ บี โอ บี มันอ่านว่า โอบโอบ
อ๋อ อบ อบ กบ <laughs>
เออ <laughs> อ๋อ โอเค ผมรู้ว่าจะเล่นตัวนี้ยังไงเออ
อ้า ว ต่อไปของผมครับ สิบห้า ครับ วาตารุ อืม อืม ฮะ โอ้โห ตัวอย่างดีแต่ใส่ไอเทมนี้เนี่ยนะ
เออ <laughs>
อ่ะ เลือกไข่มาฟองหนึ่งครับ เป็นฟองสุดท้ายครับ
เอาน้องคนนี้ครับ น้องชื่อ Error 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 ยังไงซิ
เสียงมันเหมือนแบบเปิดกาชาได้ห้าดาวหกดาวอ่ะ
คุณ <laughs>
<laughs>
ผมบอกเลยว่าคุณจะแบบ เฮ้อ ทำไมตัวนี้ไม่ใช่ของผมอะไรเงี้ย
จริงโหแต่ว่าผมก็ได้ตัวที่ผมอยากได้เหมือนกัน เซโตอิมแพค
เอาอะ <laughs> เซตโตอิมแพค
แต่มันต้องมันต้องเก่งแน่ๆเลย <gasps> เอาแล้วมันใส่ไอ้นี่มา มันก็ใช้ไอ้นี่ไม่ได้ดิ
<laughs>
<laughs> มั่นใจไหมทีเนี้ย
ก็ อืม นิดนึงโอ้โห
นิดนึงอะไรอ่ะ ไม่นิดแล้วอันเนี้ย <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> มันดูท็อปท็อปหมดเลย
<laughs>
โอ้ย
โอ้ย <laughs> เอาว่ะ แต่ทีมคุณน่าตึงอยู่นะตัว
หรอ
จะรอดไหมนะ เออโอ้โห
ตัวจี๊ดเหรอ
ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห
อ๋อ เมลซองกับมัสคูเรต ตัวจี๊ดโปรเทค
<laughs>
<laughs> แล้วเขาทำอะไร เขาทำอะไร อิมเมอร์เจนซี่เนี่ย มาขอบัฟก่อน
นึกว่าเจนสี่ เอ้ย เอ้ย โอ้โห
<laughs> เอาล่ะ มีโอกาสบัฟก็ต้องบัฟ ตอนแรกนึกว่าจะเซอร์เคิลพาร์ทนั่นน่ะ
<laughs> อ๋อ เอ้ย โอ้โห เขาชิงบัฟแบบดูเดือด
มาเขย่าพื้นก่อนนะ
อืม อืม
อิมเมอร์เจนซี่รับคนเดียวมันจะเข้าเยอะไหมน่ะ
เอ้ย โอ้
โอ้โห
โอ้ดุอยู่นะ
แรงอยู่
แรง
เพิ่มเบอร์ดี้มาแล้วยังไง
อืม
เนี่ยเขาทำอะไรอยากรู้จังเลย อ๋อกลางกำแพง อ๋อ
<laughs> เออ ผมก็นึกว่าคุณจะใช้อันนั้นก่อนนะ
โอ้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 ครึ่งหลอด
อื ม
โอเค
อืมถ้าตะกี้คุณไม่บัฟนะเอ้ย
เฮ้ยไม่โดนโอ้โห ทำไมดวงแข็งจังเนี่ย
<laughs> โอ้โห
เอ้าเหลือหนึ่งเหรอ
เหลือหนึ่ง <laughs> โอ้ย
โอ้โห
ไม่นะ emergency วีวอวีวอ
อบอบ
น้องอบอบ
กลับมาก่อน
เอ้ยโอ้โห
ผมกลัว ผมกลัวที่โดนดูด
เออ <laughs>
ลดพลังโจมตี
โอ้โห โอ้โห intimidate
เอ อ
เออ อ
โอเค รือด
ม
เก็บมันก่อน เก็บมันก่อน
เออ ลาก่อนน้องตัวจริต
เออ เราทำอะไร เฮ้ย กลางแดดเลยเหรอ
<laughs>
โคตรลงทุนอะ สกายใครวะ
อ่า
สกายเขาสังเคราะห์แสงด้วยเหรอ
รู้รู้ยัง
โอ้โห Fairy Aura อีก
จะจะ
มา Freezing Glare
เออ
นี่ Laser Eye Beam เข้าไป
น้องเออพึบไว้ลูก
อ๋อ มัน Light Screen What ออฟออฟก็มีเหรอ เฮ้ย โอ้โห
ว้า
ดูน่าจะเก็บมันก่อน
กลางมากลางคืนเอ๊ะเอ๊ะหืมหืมหืมเอ๊ะ
โอ้แล้วคือแบบดูดิ Air Slash โอ้โห ไม่เข้า
ไม่เข้าด้วย
เฮ้ย อ๋อ เปิดไฟเพื่อยิงไฟ โอ้ ค่อนข้างน่าสนใจจริงๆ มาขอบคุณมาก มาเพิ่มพลังโจมตี โอบโอบ Protect คือไม่ ไอ้ ไอ้ท่านี้ไม่อยู่ในหัวผมเลยนะ นึกว่าเขาจะเก็บกับผม Tailwind แล้วอะ คิดว่าจะตายแล้วเนี่ย เอ้ย
อดทนไหมน้อย
โอ้โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ไงได้ไง
เอาละ เอาละต้องใช้ดวงสู้แล้วล่ะเดี๋ยวนะ
โอ้โห
มี Sunny Day Protect Geomancy และท่าตีคือท่าอะไรอ่ะ
คุณคิดว่าผมกลางแดดไหมกลางร่มเหรอคุณ
ไหนดูซิมันแรงไหม Light Screen หมดแล้ว
เอ้ย
ยิงไป
เออปึ้งหู
โอ้โหไม่แตกแล้วเนี่ย
ซีดเกือบล่ะ
อ๋อ Solar Beam
เออผมเครียดเลยผมไม่รู้จะกดมันยังไงดีเนี่ยกับท่านี้
โอ้อันนี้
เออ เอ
อ้าวอยู่นะ เราโดนเก็บสองวะเนี่ย เอ้ย
เอ
ยังเหลืออยู่
อ
อ่าแต่ผมโดนลบผมเพิ่มนะ
อ้าวแย่แล้ว
อ้าว มา Lightning G
ไลนิ่ง จีว่ะ
อบอบไปแล้ว อ้าว แล้วใครอะ Cannon Bolt โอ้โห เอาของใหญ่มาเลยอะแล้วผมไปตบหน้า Cannon ด้วยนะ นี่แน่ ลดโดนลบไปหนึ่งจะแตกไหมเนี่ย
น่าจะแตกนะอุ้ยเพราะว่าบราเรียผมไม่เหลือรอดแล้วลูบี้จ๋า
โอเค ลูบี้จัง
ไฮ
ฮาย มาลูบี้จัง
เอ้ยเอ้ยเอาว่า
มาผมต้องสานเจตนารมณ์ของคนที่ส่งมาไป
เอ้ยโอ้โหแล้วลูบี้จางผมจะรอดไหมเนี่ย
หน่วยพี
ปีกาจ
น้องพีมาแล้ว
ู
อ้าวตัวไหนอะเรา ตัวไหน โอ้โห เดี๋ยวนะทำไมเขา
อย่าทำน้อง
ทำไมเขาแปลงตัวนี้แปลว่าตัวนี้มันเก่งกว่าเหรอ
แอร์สแลช
เข้าไหมอะ โอ้ไม่เข้าเลยอะ
อุ้ยโอ้โหก็แรงนะคุณไม่เข้า
ไป นี่ G-Max Volt Crash ไปไหม
เอ้ยโอ้โไม่รอดเลย
อุ้ยลูบี้ตังชา
อุ้ย โอ้โห อย่างสวย <laughs>
อะไรอ่ะ ไปตีไหมมันก็โอ้โหแตก เรียบร้อย
ไอ้พันช์แมน
มาครับพันช์แมน นี่
เออ
อบอบโพเทค
<laughs>
<laughs> ไม่เราไม่สนใจอบอบหรอกนะ ไม่แน่พาไปเออ
เออหู เออ หู
นี่เลยพลังของไลท์บอลละ
โอ้แรงมาก โอ้โห แล้ว โอ้โห แล้วติดพาราไลอีก โอ้โห อย่างสวย
นี่แน่
เอ๊ะ บึม <laughs>
เฮ้ยปิกาจูดูโหดมากเลยนะ
โอ้แล้วของผมคือแบบ
เฮ้ย
<laughs>
โอ้โห
เอ โห เจอเทลวินเข้าไปไม่ทันได้ออกอะแต่ละตัว <laughs>
จริงใช่เพราะมีเทวินผมเหมือนได้เปรียบในระดับหนึ่งอะไม่เป็นไรนี่แค่เกมแรกผมรู้ว่าคุณต้องเก็บตัวเก่งไว้ทีมสอง
ไอ้แค่เกมแรก <chuckles>
<laughs> โอ้โหไม่ได้อะไรเลยอะไรวะน่ะ
อืม <laughs>
legendary กี่ตัวโอ้โหเราจะไม่มองเกมของฝั่งตรงข้ามเราจะมองเกมตัวเองพอ
<laughs>
<laughs> ส่งอะไรมาไฟสตาร์กับไก่ อ๋อไอ้นี่คือไก่ <laughs> โอ้โห
<laughs>
มาเหมียวน้อยกับซับเทพ โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้จะทำไงกับไอเวนี่ดีเนี่ย
<chuckles>
โอ้โห intimidate ด้วย
เออ <laughs> อุ๊ยน้องแฮกเกอรีน
โอ้หมานี่มันยังไม่เป็นเหล็กนี่หว่า เทคเอาครับ
อุ๊ยโอ้โฮ
นี่มันบินอยู่มันบินอยู่
โอ้โฮ อื้อฮือ
น่าผมว่าแล้วผมต้องโดน
<laughs> ชิง ปึ้
โอ้
ม เออ
โอ้ยากอ่ะ
<laughs>
อ่ะเจ้านี่อาจจะเป็นคำตอบ
อุ๊ยเอาเลยเหรอ <laughs> เปิดก่อนได้ปูด
ไปเลย เอาเลยผมว่าผมว่าผมเจอปัญหา
<laughs> เฮ้ย อย่าทำหมาผม เอ๊ย อย่าทำไก่ผม
เออทั้งหมาทั้งไก่แหละโดนไปให้หมด
<laughs> ว้าว เออ <chuckles>
เฮ้ยปล่อยท่านี้ด้วยเหรอ
อุ๊ย หลบได้
ฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่แค่เหมียวที่โดน
อื้อฮือ
แค่บูนแตก
อื้อฮื
มา
อ จะรอดไหมเนี่ย เอ๊ย อดทนไว้
โอ้โหไม่
โอ้โฮ
ต้องอีกฮิตนึงเหรอ
อืม <laughs> มีบัฟเพิ่มขึ้นมาอีก โอ้โฮ ไม่ได้การเลย
Yes อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรโอ้โหตายแล้วอย่าปล่อยให้มันรอด <laughs> โอ้
<laughs>
โอ้
โอ้
มาโฮชิกุโมะมาแล้ว
โฮชิกุโมะ เดี๋ยว เป็นตัวนี้ <laughs>
<laughs>
อ
โอ้ยโอ้โหืโดนเจ็บจังอะ
ม ยังเจ็บ
นี่แน่
อึด อึด เออ <laughs> อดทนไว้
โอ้โห เขาไม่ เก็บไม่ได้อะ
ไปครับ
โอ้ my god ยา
เออ
อ้า
เออ
น้องยังไม่ได้ออกท่าเลยอ่ะ
ไอ้โล ดูน่ากลัวผมเก็บไปก่อน แย่
ใครวะตอร์ปิโด ตอร์ปิโดเหรอมา
เฮ้ยน้องหม
อิมีแพค
น้องเซตอิมแพคเอ้ย
กลับมาก่อน <laughs> กลัวโดนต่อย <laughs> แล้วว่ามันใช่ <laughs> มาส่งเลนส์มา เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเขาเป็นใครอย่าบอกนะปลานั่นน่ะ ไอตอร์ปิโดน่ะนะ จริงเหรอโอ้โห
คุณไม่รู้จัก
โอ้
เมกาตอร์ปิโดอันใหญ่ๆ
เออไม่กล้าตอร์ปิโดเหรอเนี่ย
สี
โอ้โอ้โหโคตรแรงเลย นี่ขนาดเป็นไฟแล้วนะ อ๋อมีมือนี่เอง
ว้า
อ้า เออ
เออบุม ลูกรักคุณยังไม่ได้ออกลงเลย
โอ้โห โหด
มีม็อกซี่ด้วย
โหดร้ายจังอะ พี่พี่จัดการไม่พอพี่เพิ่มพลังด้วยอ่ะเอาวะต้องวัดวะไม่งั้นก็แตกอยู่ดีโอ้โหไก่มาโพเทค จี๊ดเลยจี๊ด โอ้โอ้ต่อยไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า โอ้ไม่นะ
หมัด
โอ้โอ้โห
อุ้ ย รอดได้ยังไงเนี่ยรอดได้ยังไง ตอร์ปิโดบัฟอีกอะหลบก่อน
โอ้โหเพิ่มพลังโจมตีพอได้แล้ว บัฟพอแล้ว
อุ้ย Hyper Beam เลยเหรออุ้ย
นี่ไง Hyper Beam โอ้โหเก็บได้เยี่ยม
เฮ้ย
<laughs> ต้องใช้อย่างนี้เลยอะ
ยังดุอ่ะ
ออกซิเดียนนี่ใครเนี่ย
เออคุณรู้จักฆาตกรรมหมู่ป่ะ
โอ้โหบิน <laughs> หินถล่มเหรอครับ <laughs> มันคือหินถล่มใช่ไหมครับต่อยก่อนครับ เออ
เออ
มันได้เยอะไหมเนี่ยโอ้โหเพิ่มมาครึ่งนึง
เออ ขึ้นมาปึ๊ดหนึ่ง เอ เอ
ต่อยมาเรียบร้อยแล้วไงต่อเออเควกเหรอ
เอ
โอ้ได้เทปแล้วเออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยยังยังยังเซนเซอร์เซนเซอร์ยังอยู่
อุ้ยเฮ้ย
เหลือหนึ่ง
รอดมาได้ยังไงเนี่ย
โอ้โห Speed Boost
เดี๋ยวส่งลูกคุณไปหาคุณหน่อยเดี๋ยว น้องเออร์เลอร์
โอ้โห
ต่อยเอะ เออ
โป้งเข้าไป เพิ่มเท่าไหร่เนี่ย Stone Edge ผมแม่นซะด้วย
อุ้ย อืม
เอ้ยเหลือสิบเจ็ด ว่าวไหมไม่โดนดิ
ฮัลโหล
โดนนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
สวัสดีจ้าเออ
อ้า
สงสัยผมจะเอาตัวโหดมาไว้ทีมสองเยอะเกินไป
เดี๋ยว
ไม่ไม่ได้เกลี่ยทีมเลย
โอเค จี จี ก็ จี จี
โอเค จี จี ครับหนุกมากค่ะ